สายสวัสดิ์นะคะ วันนี้วันที่ 4 ใช่ไหม หรือ 5 มกราคมนะคะ ทุกตัวทานอาหารเช้าแล้วนะคะ ตอนนี้คือ เพื่อที่จะให้เขากินอาหารได้นานขึ้นมากขึ้นนะคะ ตอนเช้าเราจะให้อาหาร แล้วเราก็จะให้น้องๆอยู่ในกรงนะคะ ประมาณ 1-2 ชั่วโมง เบลล่าไปแล้วเรียกออกแล้ว สวัสดีค่ะแทมมี่ อ่ะ ออกมาได้แล้วค่ะ ทุกตัว ขับถ่ายนะคะ เบลลี่ ข้าวก็ แทมมี่ก็ข้าวพร่องทุกอย่างนะคะ สวัสดีค่ะภูผา เด็กน้อย เด็กน้อยกินอาหารเปียกแล้วอาหารเม็ดแล้วนะคะ ดูซิ โอ้ เก่งมากภูผา ขับถ่ายแล้วด้วย ปรับตัวเร็วมากนะคะ ครบเลย สวัสดีค่ะโจลี่ เมื่อเช้าพี่ใหม่บอกว่าเธอไม่ยอมเข้าไปกินอาหารในกรงใช่ไหมคะ <laughs> อ๋อเมียว สวัสดีค่ะ เบลล่า ให้จับหรือยังโจลี่ โจลี่ให้จับไหม โจลี่ให้จับไหม ยังไม่ให้จับเหรอ จับได้ไหม จับได้ไหม <laughs> ขู่แต่เขาไม่ได้กัดนะคะ อ่ะ ปลาทูออกมา สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เลยช่วงสายๆจะต้องมาปล่อยเขานะคะ อยากให้เขาอยู่ข้างนอก ติมซาม สวัสดีค่ะ มาตรงนี้เลย ตาขวา ตาซ้ายเธอลีลีนิดนึง มีอาหารแล้ว ติมซามจะขออาหารแน่นอนเลยแบบนี้ สวัสดีค่ะ จ้า คนนี้ขู่ก่อนเลย ค่ะ ว่าไง แต้มบุญนะคะ จะชอบขู่นะคะ แต่ว่าเขาไม่กัดนะคะ กลัวเฉยๆค่ะ ให้ลูบได้ เดี๋ยวแต้มบุญออกมาเล่นข้างนอกนะ เวลาเรามาค่ะ เขาก็จะคุ้นชินกับกรงละ เขาจะวิ่งทุกตัวจะวิ่งเข้ากรงก่อน พอเห็นว่าเป็นเราปลอดภัยแล้ว เขาก็จะออกมานะคะ ป้าเปิดไว้ให้แล้วค่ะ แต้มบุญ แต้มบุญนะคะ ขับถ่ายปกติค่ะ ครบเลย น้ำทาน ภูผาร้องอยากออกมาข้างนอก ติ่มซามขอข้าวใช่ไหมเนี่ย มา ดูสิ กลัวใช่ไหม <laughs> ดูสิคะ เพราะว่าติ่มซำทานอาหารแล้ว คิดว่าขออีกแน่ๆเลย เดี๋ยวให้ติ่มซำก่อนนะ เพราะว่าเมื่อเช้าพี่ใหม่บอกว่าติ่มซำทานนิดเดียว อันนี้มาขออีกนะคะ ติ่มซำ ติ่มซำ อ่ะ เมียว อ่ะ ติ่มซำ ไม่ใช่เธอ เบลล่า เธอทานแล้ว <laughs> เดินไปนู่นแล้วนะคะ โอเคค่ะ อรุณสวัสดิ์จากบ้าน CuestHouse นะคะ ตอนนี้กำลังจะ 11 โมงเช้าแล้วค่ะ